สวัสดีครับผม Firenze ครับวันนี้เรามาทำการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขัน 7v7 ครับ World of Tank TGPL Tournament นะซึ่งวันนี้เนี่ยครับ ทีมแข่งเนี่ยตอนแรกเรากะไว้แค่ 8 ทีมนะแต่ว่ามันมีสมัครเกินครับมีถึง 14 ทีมด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีรอบ Qualify นะเอามาจับ Qualify ครับแล้วก็จะมี 2 ทีมนะที่จะไม่ต้องแข่งในรอบ 16 ทีมนะไอ้รอบ 14 ทีมเข้าไปแข่งในรอบ10รอบ8ทีมเลยเอามาดูตารางตามนี้แล้วกันนะฮะอุยกดผิดขออภัยนะฮะเนี่ยครับ ดูตารางกันตามนี้นะครับก็คือ Q1 ถึง Q14 นะครับ Q1 กับ Q14 เนี่ยจะได้บายนะไม่ต้องแข่งนะส่วน2ถึง13เนี่ยต้องมาแข่งกันนะครับแล้วชื่อทีมทั้งหมดก็อยู่ในนี้แล้วนะเดี๋ยวทำการเขย่านี่ฮะเราเอาเขย่าแล้วออกมาโอเคเริ่มเลยกันนะทีมแรกนะเอาเป็น Q1 และทีมที่จะได้บายก่อนทีมแรกครับมาดูว่าชื่อทีมอะไร นี่แล้วก็เปิดฝาแล้วก็เทมา ประมาณเดียว ทีมแรกครับที่จะได้บายก่อนนะ ทีมแรกที่จะได้บายครับขึ้นมาแล้วนะ เห็นปะ วีวีผมพร้อมปิดไฟดีกว่ามันไม่เห็น โอเคน่าจะเห็นแล้วนะ ทีมแรกครับ วีวีนะฮะ โอเค ปิดไฟนะฮะ หน้าผมไม่ขาวช่างมันนะขอให้เห็นพอ วีวีครับ ทีมที่ได้บายก่อนคือวีวีนะต่อมาทีมที่สองครับ ออกมาเยอะฮะ ทีมที่สอง Q2 ทีมนี้จะไม่ได้เจอวีวีนะ เหมียวเหมียวฮะ MM ครับ ต่อไป Q4 ครับ โอ้ขอบ จอห์นเพนเทอร์ครับ JP ไป Q6 ครับทีมที่จับมารอบแรกเนี่ยจะไม่ได้เจอกันนะ ฮะเขาจะไม่เจอกันเองครับ ล็อกออน69ครับ ไปทีมที่8ครับ อีเดลครับ กำ ต่อไป ทีมที่10ครับ เฮ้ย ลงไปไหนแล้ว Beta Test Player ครับ BTP ต่อมาฮะ คิวที่12ครับ E100 ครับ ต่อไปคิวที่14ครับทีมที่จะได้บาย MITS Formation ครับ ต่อไป Q3 ครับทีมที่เจอกับทีม MM ครับ ออกไปเอามา3ใบ แน่นฮะ นะครับ MM จะเจอกับ นี่ฮะ สิริธานิโรบอทไทแทงครับ RSTT ครับ คู่แรกออกมาแล้วครับ เหลืออีก5ทีมครับ RTA ครับ RTAE ครับจะเจอกับงานของ Q5 จบเลยนะฮะ ต่อไปครับ ทีมที่7ครับ Q7 Spirit of SOS ครับ จะเจอกับ LO69 ครับ ไปคิวที่9ครับ Silver ครับ SV ฮะ ก็คิวที่11ครับคิวที่11ครับ Rockstar Tank ครับ THKK ครับ แล้วมันทีมสุดท้ายครับ ที่เหลืออยู่ฮะ ไม่ออกครับออกยากจริงๆ ก็คือ นี่ครับ The Revolution of the Earth ครับ Revo นั่นเองนะ โอ้โหเป็นคู่เอกเลยเนี่ยเรโวเจอกับ E100 เนี่ยฮะ นี่ครับตารางการแข่งขันนะ อย่างที่เห็นครับ VV by MM เจอกับ RST ครับ JP เจอ RTA แล้ว69เจอ SOS ครับแล้วก็ EDL เจอ SV BTP เจอ TSKK แล้วก็ทางด้านของE100 เจอ Levo ฮะแล้วก็ MPH บายกันไปก็ถ้าเกิด VV MM กับ RST เนี่ยใครชนะจะมาเจอกับ VV นะนี่ฮะกลุ่มนี้ครับก็ A1 เจอ A2 นะครับ A3 เจอ A4 ฮะ RTA ครับ E JP แล้วใครชนะจะเข้ามาเจอกันระหว่าง A3 กับ A4 นะแล้ว56ก็เจอกันครับนี่นะ56เจอกันแล้วก็ A7 A8 เจอกันตรงนี้นะครับโอเคก็เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาตารางแบบจริงๆจังๆขึ้นให้ดูที่ ในกลุ่มของ World Tank และก็แฟนเบสของ TGPL นะครับแล้วก็ ในเว็บด้วยแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเป็นชั้นล็อกให้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย